เปลี่ยนมาอยู่ตลอดเป็นนิจ ขันเราเพิ่มความชั่วหน้าที่ของเราก็เป็นเปรตเป็นผีตกนรก นานเท่าไหร่จะได้มาเป็นมนุษย์ต่อไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านแก้ไขตัวเจ้าของตลอดกันไป ตัวของเราคืออะไร คือใจนั่นเอง อย่าถือว่าร่างกายนี่เป็นตัวไม่ใช่ ร่างกายนี้มันเป็นของรับใช้ของจิต จิตบังคับบัญชาทำความดีความชั่วได้ทั้งนั้น มันไม่รู้จักบุญบาปอะไรไม่รู้จักทุกๆประการใดๆมีแต่ใจทั้งนั้นเป็นผู้รู้จักทุกๆประการใดๆนี่ตัวของเราบัดเดี๋ยวนี้ เป็นมนุษย์กันแล้ว